บ้านหลังแรกของผมตามที่จำความได้อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ผมเริ่มเติบโตและจดจำเรื่องราวต่างๆได้จากที่นั่น ช่วงเวลาสั้นๆเพียง สามถึงสี่ ปี มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เด็กคนหนึ่งที่มองดูโลก สนุกไปกับประสบการณ์ใหม่ๆที่เพิ่งพบเจอ บางทีผมก็คิดถึงเขาอยู่เหมือนกัน ในครั้งนี้ที่ผมกลับมาบ้านที่โคราช ผมคิดว่าจะลองกลับไปที่ปราสาทเขาพนมรุ้งอีกสักครั้งผมออกเดินทางในช่วงที่ยังเช้า ไปตามถนนทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสี่ เพื่อมุ่งหน้าไปยังจังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อเจอทางแยกไปอำเภอเฉลิมพระเกียรติก็เลี้ยวขวา ภายในเขตชุมชนจะพบป้ายบอกทางเลี้ยวซ้าย เพื่อไปปราสาทพนมรุ้งใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงจากถนนสายหลักก็จะมาถึงอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง ที่อยู่ใกล้กันเป็นที่ตั้งของหอพระพุทธพนมรุ้ง ที่ประดิษฐานของพระพุทธพนมรุ้ง พระคู่บ้านคู่เมือง เป็นที่ซึ่งเคารพสักการะของชาวบุรีรัมย์ จากลานจอดรถที่ผมเข้ามาทางด้านนี้ สามารถเดินเข้าไปตามทางเดินด้านในจนถึงบริเวณปราสาทได้ โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมยานพาหนะ แต่ผมจะต้องเดินเข้าไปตามทางตั้งแต่ต้นทาง ไปจนสุดบันไดขึ้นปราสาท เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาและต้องการค่อยๆเดินชมพื้นที่ไปทีละส่วน ผมจ่ายเงินค่าธรรมเนียมเข้าสถานที่ ยี่สิบ บาท ซึ่งเป็นราคาสำหรับคนไทย แต่หากเป็นชาวต่างชาติจะเป็น หนึ่งร้อย บาท ผมเดินไปตามทางเดินที่สร้างขึ้นตามความสูงต่ำของเนินเขา จากบันไดต้นทางค่อยๆไปถึงส่วนด้านในอย่างช้าๆ การมองดูต้นไม้และก้อนหินที่กระจัดกระจายไปทั่ว มันก็เหมือนทำให้เส้นทางดูสั้นลงได้อยู่เหมือนกัน
ครับสำหรับปราสาทเขาพนมรุ้งนะฮะก็ถือว่าเป็น โบราณสถานนะฮะเก่าแก่ ครับอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ นับได้ว่าเป็นโบราณสถานที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะครับ พนมรุ้งเนี่ยถูก ตั้งอยู่นะฮะบนปากปล่องภูเขาไฟนะฮะที่ดับสนิทไปแล้วนะครับ คำว่าพนมรุ้งนี่มาจากภาษาขอม ซึ่งมีความหมายแปลว่าภูเขาที่ใหญ่นะครับ
ทางขวามือของทางเดิน จุดแรกที่สามารถสังเกตเห็นได้ง่าย คือพลับพลาเปลื้องเครื่อง มีพื้นที่สวนที่มีเสาหินทรายรวมสี่ต้น แต่ไม่มีหลังคา ล้อมรอบด้วยระเบียงทางเดินสามด้านที่ไม่มีหลังคาเหมือนกัน เป็นที่พักจัดเตรียมพระองค์ และกระบวนเสด็จยามกษัตริย์เสด็จมาสักการะเทพเจ้า หรือประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อศาสนาฮินดู ทางเดินพื้นศิลาแลงที่ขนาบข้างด้วยเสาหินทรายตลอดทางข้างหน้า เรียกว่าทางดำเนิน ซึ่งนำไปสู่บันไดขึ้นปราสาท
ขออภัยนิดนึงนะฮะต้องขออนุญาตถอดเสื้อก่อนเพราะว่า อากาศร้อนอยู่เหมือนกันนะฮะไม่งั้นเดินไม่ไหวจริงๆครับ ตอนนี้ โอเคแล้วฮะเดี๋ยวไปกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปตามทางนี้อีกประมาณห้าสิบเมตรก็จะถึงกับตัวปราสาทแล้วนะครับ
ลานที่มีสะพานเป็นลำตัวพญานาคก่อนถึงบันไดขึ้นปราสาท มีภาพสลักดอกบัวแปดกลีบที่ตรงกลางลาน จุดนี้สามารถเล็งไปที่ยอดของปราสาทจะเป็นกึ่งกลางพอดี จากการที่ผมสังเกตบริเวณด้านนอกของตัวปราสาทในจุดที่ผมขึ้นมาจากบันได เมื่อมองตรงไปจะเห็นถึงความได้สัดส่วนอย่างสมมาตรของปราสาท ที่ช่องประตูที่ผมเดินเข้าไปนี้ ซึ่งก็คือฝั่งทิศตะวันออก สามารถมองทะลุผ่านปราสาทประธานที่อยู่ตรงกลาง ผ่านไปยังประตูทิศตะวันตกได้ โดยช่องประตูที่มองทะลุถึงกันแบบนี้ ในแต่ละปีก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่พระอาทิตย์ส่องผ่านช่องประตู ทั้งตอนพระอาทิตย์ขึ้น หรือตอนที่พระอาทิตย์ตก แต่เกิดไม่บ่อยนัก อาจปีละสี่ครั้ง เหมือนกับว่าปราสาทแห่งนี้ได้ถูกสร้างขึ้นมา โดยคำนวณทุกสัดส่วนอย่างลงตัวแล้ว ทุกสิ่งถูกจัดวางในตำแหน่งต่างๆ อย่างแม่นยำ ปราสาทพนมรุ้งได้ถูกบูรณะซ่อมแซมเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยการนำชิ้นส่วนต่างๆของปราสาทกลับเข้าอยู่ในตำแหน่งเดิม และได้เปิดเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ในเวลาต่อมาเกือบ ยี่สิบ ปีให้หลัง ตามหลักฐานโบราณคดีที่ปรากฏ พบว่าปราสาทพนมรุ้งถูกสร้างขึ้นตามความเชื่อของศาสนาฮินดู โดยมีพระศิวะเป็นเทพสูงสุด ปราสาทพนมรุ้งจึงเป็นการจำลองที่ประทับของพระศิวะมาไว้บนโลกมนุษย์นั่นเอง ที่ตั้งอยู่ตรงกลางของลานปราสาทชั้นในก็คือปราสาทประธาน ที่มียอดปราสาทมองเห็นชัดจากระยะไกล ทวารบาลที่ยืนปกปักรักษาองค์ปราสาทประธานทางทิศใต้ ในอดีตได้ถูกคนร้ายทุบทำลายแขนทั้งสองข้างเสียหาย แต่ตอนนี้ทางการได้บูรณะซ่อมแซมแล้ว ปรางน้อยมีประตูทางเข้าเพียงด้านเดียว แต่ละด้านถูกสลักลวดลายเป็นเรื่องเล่าของพระนารายณ์ที่อวตารลงมาเพื่อดับเข็ญเหตุเพศภัยในแต่ละยุคสมัย บางห้องภายในปรากฏงานปั้นวัวเพศผู้ ซึ่งเป็นพาหนะของพระศิวะ ด้านในมีแท่นหินสี่เหลี่ยม สลักรูปพระพรหมทรงหงส์ ปรากฏรูปดอกบัวบานที่ด้านบน ก้อนหินและสถานที่ หากไม่มีใครสักคนคิดหรือทำอะไรสักอย่าง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คงมีแต่กาลเวลา ความมหัศจรรย์ของสถานที่แห่งนี้ได้ถูกถักทอและถ่ายทอดเป็นเรื่องราว ผ่านการบอกใบ้ของภาพสลักและหินโบราณอย่างยาวนานมาหลายชั่วอายุคน หินก้อนหนึ่งกลายเป็นปราสาทหินบนยอดภูเขาไฟ มันก็เกินพอสำหรับคำถามที่ว่าเป็นไปได้อย่างไร จากการที่ผมเดินไปรอบๆสถานที่แห่งนี้ แม้มีปริศนามากมายเกิดขึ้นในใจของผม ที่ไม่ได้มีความรู้อะไรเกี่ยวกับที่แห่งนี้ ก็เลยทำได้แต่ชื่นชมความสวยงามในความเก่าแก่ของวัตถุและสถานที่ หากเปรียบการมาปราสาทหินวันนี้ของผมเป็นความทรงจำใหม่ที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ผมถือว่ามันเป็นความทรงจำที่ดีที่จะถูกบันทึกในเรื่องราวการเดินทางของผมต่อไป แต่ก็ไม่ได้มาแทนที่เรื่องราวเก่าที่ผมเคยมาเมื่อครั้งก่อน เรื่องราวดีๆในแต่ละเหตุการณ์ในความทรงจำ มันก็คงมีความสำคัญตรงที่ว่าใคร คือคนที่ปรากฏในภาพเหล่านั้น